เติมไป ยางครับค่ำแล้ววันนี้ เว้ยกองจะเกิดตังบูนของ สามสองสามห้าสามสองพอแล้ว เดี๋ยวซ้ายดูว่ากองพอเลย ปะยางครับค่ำแล้ววันนี้ เอ้ยเดี๋ยวเอาหลอดไฟก่อน มองไม่เห็น ปะยาง ไปซิ่งเนาะ สองแปดสอง สุรินทร์ หารถสุรินทร์เนี่ยผมนึกอยู่กรุงเทพ
นี่ รถคนสุรินทร์จะไปอยู่กรุงเทพได้ไง
ไม่รถอ่ะนึกว่ารถมาจากกรุงเทพ
นี่
โอ้
เคยวิ่งเคยวิ่งกรุงเทพ
โอ้รถแถวนี้ไปยากเลย เบรกเหลือเยอะอยู่ ไอ้รุ่นเก่ามันทำตั้งศูนย์ล้อหลังได้ด้วย
ครับ
ไอ้รุ่นเก่ารุ่นใหม่ไม่มี รุ่นเก่ามันตั้งศูนย์ล้อหลังได้ แต่รุ่นนี้ไม่มีรุ่นนี้
ไม่แปลกๆหรอก
ครับ
แต่ก่อน
แต่รุ่นนี้ดีช่างไม่ได้เงินมันเลย
ครับ
ข้างหลังอ่ะเอาจริง รุ่นใหม่เสียเยอะรุ่นนี้
แต่คนจริงๆแหละยอมรับรู้
ครับ รุ่นนี้ดีช่างไม่ได้ตังค์มันหรอก เดี๋ยวจุ่มน้ำดูก่อน น้ำดูเผื่อมันรั่ว รั่วไหม ในรอยปะไม่รู้มองไม่เห็นกัน ไม่รั่วแล้ว ในที่เรามาร์กไว้อะเห็นไหม ดูว่ามันรั่วหรือเปล่าปะเมื่อกี้ไม่น่าจะรั่วได้นะ เดี๋ยวไปใกล้หน่อยมองไม่เห็น หมุนไปเรื่อยหมุนหมุนอีกทีอีกทีนะเออเนี่ยดูแต่รอยที่ปะ ดูดูแต่ฝั่งนี้ หมุนไปหมุนอีกหมุนซ้ายหมุนไป อีกเยอะเลย ไม่มีรั่วหรอก ไหนเห็นในรอยที่ปะไหมที่เรา mark ไว้มีไหม ไหนไงดูดิไงดูไอ้ที่ชอก mark ไว้ตรงไหน หมุนดูดิช้าๆ ไหนวะมองไม่เห็นเดี๋ยว นี่นี่เออลองลองดูเนี่ย เอาเฉพาะที่เราปะ พอละไม่รั่วหรอกไปใส่ไป อยู่ละโอเคจบ ที่ยางมันเก่าแล้วครับต้องดูหลายรอบหน่อย ที่อาจจะรั่ว โอ้โอ้ นี่ช่อง YouTube ในเสาเนี่ย นี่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 เสาเนี่ย เปิดไปก็เห็นนะครับ
ชื่อนี้เลย
ครับเปิดไปก็เห็นนะ
จ่าการ
เราเสียบไฟวะไก่ ขวาหน่อยหมุนขวาหน่อย โอเคเดี๋ยว ลุงเอาไปใช้ดิ เปิดโทรศัพท์ไว้บ่ ไม่โทรศัพท์ลุง ส่งส่งให้เขาไปเดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อน ไม่ยอมเสียบไฟวะโอ้ มันไม่ยอมเปิดไฟ ก็รู้อยู่มันมืด เอ้ยไม่ไหว ก็รู้ว่ามันมืดแต่ไม่ยอมเปิดไฟ อ่ะโอ้โห ไอ้รุ่นนี้เครื่องถ้ามันเสียอย่าซ่อมนะ
ครับ
ถ้ามันเสีย
เอาไง
เปลี่ยนใหม่เลย
เปลี่ยนเลย
เออเยอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนรอบนี้
ถูกด้วย หมื่นกว่าเองสองหมื่นก็มี
เปลี่ยนรอบนี้
นั่นแหละซ่อมไม่คุ้ม
ให้แก๊สให้แก๊สแล้ว
ครับเครื่องเก่าเซ็งกงเยอะ
ครับ
เอาละ ปิดปิดแต่ตรงกลางครับปิดตรงนั้นนิดเดียว ถอยหลังหน่อยตรงมือพี่ครับแค่นั้นพอละกลับแล้ว เอาละขันวะ เบอร์อะไรเบอร์สิบเก้า นี่นี่นี่ ภาพมืดหน่อยนะครับมองไม่เห็น เอ้ยไม่เปิดไฟ เปิด โอเคครับ เออ เรียบร้อย โอ้ดับตก โทรศัพท์นี่ตกไม่รู้กี่รอบแล้วเมื่อกี้ตกด้วยนะ
อืม
มัน
ผมก็เหมือนกันมันหล่น
ตก หลายรอบแล้วตก
ตอนนั้นสะดุดฟุตบาท
ครับตกเมื่อกี้
ว่า
ตกเลยเนี่ยแตกมันแตกหน้าจอแตกไปหลายรอบไปแล้ว
มัน เกือบแตกแล้วผมตกใจอยู่
ครับ
เดินไอ้ฟุตบาทสระบุรีมัน ก็อยุธยามันสูงอ่ะ เออยกขาปกติมันน่าจะพ้นมันไม่พ้นโอ้
พอแล้วไงเติมไปเช็คลมยางให้หน่อยไป
ตีตัว ตีโทรศัพท์หล่นปุ๊บ
เช็คลมยางล้อให้หน่อย วัดลมยางหน่อย ไหนก็มาแล้ววัดลมยางหน่อยเดี๋ยว วัดลมยางหน่อยครับวัดไป ทางนู้น เออ วัดวันหลังเดี๋ยวไม่ได้วัดหรอก ไม่ได้วัดหน่อย ได้ไหม เออ จริง ต้องวัดบ่อยๆ เออ จบ เออได้แล้วครับ